สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเรา
เสียงเรือดังมาก
ใช่แล้วกำลังล่องแพล่องเรือนั่งเรือไปแพที่พักชื่อว่าแพพี่โกร่งค่ะ
ใช่ ค่ะซึ่งแพนี้อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
อยู่ ใช่แล้วอยู่อำเภอศรีสวัสดิ์นะคะ ตั้งอยู่บริเวณทะเลสาบเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะ
ขึ้นมาบนเรือแล้วขึ้นมาบนแพ
เรืออีกแล้วอ่ะเรือตลอด
<laughs> นี่ค่ะพอเราขึ้นมาถึงนะสองฝั่งก็จะเป็นอย่างนี้เลยเป็นแบบว่าเหมือนศาลาไม้ที่แบบเรียงรายกันตรงนี้อืมก็จะเอาไว้นั่งทานข้าวนั่งรับ่ลมบรรยากาศบริสุทธิ์อะไรอย่างนี้
เป็น ใช นั่งรับ ลมบรรยากาศกินบรรยากาศยามเย็น
ใช่ค่ะ ส่วนด้านหลังเราก็จะเป็นนี่เลย
เป็นเหมือน
เป็นแบบที่เช็คอินอะไรอย่างเงี้ยของแพพี่โกงนะคะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันแพพี่โกงรีสอร์ทยินดีต้อนรับด้วยน้ำใจใช่แล้วค่ะงั้นเดี๋ยวกิจกรรมที่นี่เขามีกิจกรรมเยอะเดี๋ยวเราพาไปดูกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ
ศูนย์บริการใช่ ยินดีต้อนรับด้วยน้ำใจ ใช่เราไปดูกิจกรรม และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ชื่อว่า
ทอมมารีนค่ะเป็นเครื่องเล่นที่แบบว่าไปลงไปแล้วกระโดดดึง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 อย่างนี้อยู่ในน้ำนะก็จะแบบเป็นอันกลมๆใหญ่ๆนั่นนะคะที่เราเห็นก็จะแบบใช้กระโดดกระโดดกระโดดกันมีแพเหมือนแพแบบแพแพพลาสติกแพยางเงี้ย่ที่จะแบบนอนเล่นน้ำกันเออแล้วก็กิ้งตกน้ำเย็นๆแล้วก็ขึ้นมาได้อย่างเงี้ยค่ะที่นี่เขามีเสื้อชูชีพให้ใส่นะไม่ต้องกลัว
กระโดด ใช่แล้ว ใช สามารถนอนได้ ใช่เพื่อป้องกันอันตรายสำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็สามารถลงเล่นได้
ใช่แล้ว ค่ะ กิจกรรมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขาแบบมีอะไรที่นี่เขาก็มีนี่เลยที่เห็นอยู่
ดูฝั่งนู้น เป็นการขี่เจ็ตสกี
เจ็ตสกีเบิ้ลเบิ้ลคือเรียกว่าเขื่อนศรีนี่มันก็กว้างนะถ้าขี่นี้แบบหนุกหนานเลย
กว้าง มันต้อง ไม่ได้มีแค่เจ็ตสกีนะคะยังมี banana boat ด้วย
ใช่ค่ะเจ็ตสกีลากไปเลยนะแต่ที่นี่ banana boat เขาจะทำเป็นเหมือนทรงแบบเก้าอี้อ่ะ
ใช่
มีแบบพนักพิง
เป็นเหมือนที่นอน
นอนด้วยแล้วก็นั่งพิงได้ด้วยสองอย่างเลยนะคะแล้วก็ใช้เจ็ตสกีลากไปแบบว่าโห อันเวิ้งน้ำอันกว้างใหญ่ของเขื่อนศรีนครินทร์นะ
ใช่และตอนนี้นะเราก็นั่งอยู่ริมขอบสระ
เนี่ย ใช่แล้ว โปโลน้ำค่ะ <laughs> เขากำลังเล่นกันเลยอะสนุกสนานเราก็
ใช่เป็น เป็นกิจกรรมบาสเกตบอล
มาแอบดูเขาเล่นกัน
แอบดูแอบดูเขาไม่เห็นเลย
<laughs> คือจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยเรามาเขื่อนศรีมาแพดูเราใส่ดิเสื้อแขนยาว
มันหนาวนะพี่ใช่
มันหนาวนะพี่เนาะ โอ้มาถึงตรงนี้แล้วโอ้นึกว่าสวนสยามอ่ะ
<laughs>
<laughs> ที่นี่มีสไลเดอร์ด้วย
อืมใช่แล้ว
แต่มันเป็นแค่ช่วงแบบสั้นๆไม่ได้ยาวมากสไลด์ฟ
ลงไปในน้ำ
ลงไปในน้ำเลยแต่ไม่ใช่ค่ะแต่ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าที่นี่เขามีชูชีพให้สบายมากค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินเลยจากตรงที่เป็นสระโปโลน้ำแล้วก็สไลเดอร์เข้ามาด้านในแล้ว
สดชื่น ก็สไลเดอร์มาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขึ้นเครื่องเล่น banana boat
ใช่ค่ะแต่ที่นี่เขาจะทำเป็นรูปทรงแบบเก้าอี้
ใช่เป็นที่นั่ง
นอนได้นั่งได้ สบายเหมือนนั่งแล้วก็แบบตึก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  ตรงนี้จะสามารถเห็นวิวของที่พักได้ชัดเจนมากเลยซึ่งอยู่ตรงด้านหน้าของเรานี้เองค่ะส่วนตรงนี้ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศของภูเขาแล้วก็เขื่อนศรีนครินทร์ที่กว้างมากๆเลย
ค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราพาไปชมห้องพักกัน
ตอนนี้ก็เย็นแล้วใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูที่รับที่นอนกันมันมีสองฝั่งแต่เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งแรกก่อนจะเป็นฝั่งที่เป็นหลังคาที่เป็น มุง
เป็นเรือนไม้สัก
เออหลังคาเขาจะมุงแบบเหมือนอารมณ์แบบจากวะ
ใช
เหมือนสมัยก่อน่โอ้ยสวยอะ
ไทยๆออกไทย
ใช่โอ้ย
ๆมันยวบมันยวบ
อุ้ย ก็มาถึงหน้า
ไม่ใช่ข้างหน้าเราแอบเข้าข้างหลัง
ห้องพักแล้วอะ เออข้างหลังข้างหลังข้างหลังเราเป็นคนเข้าข้างหลังโอ้ยใช่เหรอ
ใช่เราเข้าข้างหลังกัน เปิดประตู
บ้านไม้สักหลังใหญ่
จับ
ข้างในมันอาจจะมืดไปหน่อยนะคะเพราะว่าที่นี่เขาจะเปิดไฟในตอนเย็นแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดเพราะว่าต้องใช้เครื่องปั่นไฟอ่ะเข้าไปเลยอาจจะมืดไปหน่อยเนี่ยค่ะก็จะเป็นบรรยากาศของห้องพักนะจะมีเตียงนอนสามเตียงเตียงหนึ่งเนี่ยก็จะนอนได้สองคนปึ๊บ
อ่า เป็นเตียงไม้ไผ่
น่ารักดี ข้างในก็จะแบบเป็นแบบไม้เอ้ยตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำเปล่าเดี๋ยวลองเปิดดูก่อน
อารมณ์แบบ ใช่ตรงนั้นเป็นห้องน้ำ
ถอยมานิดนึงนะคะถอยมานิดนึง นี่เปิดไฟยังไม่ได้อ่ะแค่ส่องไปก็พอ
ถ้าเราดูในห้องกันแล้วเราไปดูข้างหน้าบ้าง
ไฟจะเปิดตอนหกโมงเย็นค่ะตอนนี้เกือบจะหกแล้วนี่
เป็น
วู้
เรียกว่าอารมณ์เหมือนบ้านแฝดเป็นสองหลังติดกัน
เนอะเนี่ยมันเป็นสองหลังติดกันมาดูตรงกลาง
ก็เหมือนเป็นที่นั่งกินข้าว
เนี่ยเกดมันมีที่นั่งด้วย เดี๋ยวเกดก็เอาหลังนี้พี่เอาหลังนี้
คนละหลังเลยค่ะ
<laughs> เรานอนทีเดียวสามเตียง
ใช่เราจะกลิ้งไป
ที่นี่สบายมากค่ะแพพี่โก่งแล้วแบบตรงกลางก็แบบไว้นั่งทานข้าวทานอาหารกันนั่งคุยกันได้ถ้าเกิดว่าใครมาแบบเป็นครอบครัวค่ะก็สามารถนอนได้สองหลังแล้วก็แบบตรงกลางเป็นนี้นะ
ใช่แล้ว หรือแบบว่ามาเป็นแบบ เป็นกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยแบบ
กลุ่มเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะเออแยกหญิงห้องนึงชายห้องนึงอะไรอย่างงี้ได้เลยห้องนึงก็ตั้งหกคนเจ็ดคนได้เลยค่ะข้างหน้าบ้านนอกจากจะมีนี่ยังมีชิงช้าแกว่งได้จริงแกว่งได้จริงไม่ใช่ว่ามาแอปตั้งไว้ไม่ใช่มันเป็นชิงช้าแกว่งได้จริงนะจ๊ะตอนเช้าๆเนาะตื่นมา
จำนวนเยอะใช่ ใช่ อุ้ยอุ้ย ใช่ จิบกาแฟ
อ้อ
สบายไปแล้ว
สบาย <laughs> สบายไปแล้ว
ป่ะเดี๋ยวเราไป
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วยังมีอีกฝั่งนึงไปค่ะเดี๋ยวเราไป
อะไรวะ อยากนั่งอยู่ตรงนี้มันสวยอ่ะ
งั้นพี่อยู่นี่นะเดี๋ยวหนูไป
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปกับพี่ตากล้องเอง
ไปค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนึงค่ะอันนี้ก็เป็นอีกฝั่งนึงนะที่เป็นหลังคาสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้จะเป็นห้องน้ำที่แบบบ้านหลังนี้เปิดประตูมาเลย
ถึงแล้ว ตรงข้างหลังบ้าน ก็จะมีเป็นสองฝั่ง
ใช่แล้วค่ะสองฝั่ง จะเป็นเหมือนที่นอนติดกันเลย ของจะเยอะห้องนี้เพราะของพวกเราไง
เป็นของพวกเราเอง
<laughs> ของเราขนมานี่หน้าบ้าน
เป็นเรนาบาร์
หน้าบ้านเปิดมาจะเจอเจตสกีเลยอะ เนี่ย
สามารถลง เล่นน้ำได้เลย
เล่นน้ำตรงนี้ได้เลยมีบันไดต่อลงไปส่วนฝั่งของเกตที่ยืนอยู่ก็จะเป็น
ใช่ เป็นที่นั่ง
โต๊ะเก้าอี้ที่นั่งเหมือนฝั่งนู้นเลยแต่อันนี้จะเป็นส่วนตัวหน่อยเพราะว่ามันเป็นแยกเป็นหลังๆใช่แล้วค่ะ
เป็นแยกเป็นหลังๆและตอนนี้เราก็เดินมาอีกขนาดหนึ่งถัดจากเมื่อกี้ใช่แล้ว
ใช่ค่ะจะเป็นขนาดเล็กกว่าอืมอันนั้นจะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยอันนี้จะเป็นไซส์เล็กสำหรับแบบเพื่อนมาน้อยๆเออ
สำหรับมาสามถึงสี่คนอะไรอย่างนี้
ค่ะครอบครัวหนึ่งครอบครัวหรือมากันน้อยๆนะ
นี่
นี่ก็จะเป็นสองฝั่งเหมือนเดิมค่ะแล้วก็จะมีเตียงนอน
ใช่
ฝั่งละสองคน
ด้านหน้าก็จะมีที่นั่งเหมือนกันเอ
อ่าด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยฟึบ จะเป็นที่นั่งแบบนี้มีทางเชื่อมลงไปเล่นน้ำได้ด้วยเป็นบันไดเหล็ก
ใช่แล้ว
อืม โอ้
อืม
ยสุดแสนเย็นสบายที่
แพพี่โก
ใช่ค่ะกาญจนบุรีค่ะถ้าเพื่อนๆใครที่แบบว่า
สนใจเนาะ
อืมที่จะมาเที่ยวนะคะก็ติดต่อได้เลยที่แพพี่โกงอย่างที่พวกเรามานี้
ใช่แล้วหรือรายละเอียดด้านล่าง
ค่ะ ใช่แล้วขึ้นอยู่นี่เลยปิ้งปึ๊ก <laughs>
ใช่ลืมบอกไปว่าที่นี่มีอาหารรองรับพวกเราด้วย
ถูกต้องไม่ต้องกลัว
ใช่ไม่ต้องกลัวอดเลย
จัดเต็ม
เมื่อกี้แอบได้กินมาเริ่มหิวแล้วแหละ
ใช่แล้วเราหิวแล้วท้องร้องแล้วรีบไปกันดีกว่าไหม
และสำหรับคลิปหน้านะคะ Welovetogo จะพาเพื่อนๆไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็ใครที่ยังยังไม่ได้กดรับสมัครข้อมูลข่าวสารจากแฟนเพจ Welovetogo นะคะก็กดรับสมัครกันได้ค่ะที่ YouTube นะคะใน We Love to Go ที วี แล้วก็แฟนเพจ we love to go dot com ใน Facebook แล้วรวมไปถึง Instagram ค่ะสามารถ follow กันได้แล้วนะคะแล้วก็ยังมีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท we love to go dot com ด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปขอตัวไปทานข้าวก่อนนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
โก ดอทคอม บ๊ายบา
บ๊ายบายอยู่ต่อเลยได้ไหม
ย อย่าปล่อยให้ตัว
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป
We love to go.